สวัสดีค่ะทุกคนเราไม่ได้เจอกันนานเลยคือแบบเราไม่มีเวลาทำคลิปเลยขึ้นปี2ก็คืองานเยอะมากหน้าที่เยอะมากคือทุกอย่างแบบ1เดือนก็คือแบบตารางเต็มเลยอะทุกคนแบบมันไม่มีเวลาอัดคลิปถ้าสมมติว่าเรามาอัดคลิปแล้วก็จะไม่มีเวลาพักผ่อนคือแบบมันไม่ค่อยว่างเลยโอเคค่ะวันนี้นะคะเป็นโอกาสดีเราจะมา จัดของให้น้องรหัสกันก็คือคณะสังคมของมก.นะคะจริงๆก็ทุกคณะนะเพราะว่าก็เห็นมาหลายๆคณะเกือบทุกคณะมั้งหรือว่าอาจจะทุกคณะมีการรับน้องมีการทำสายรหัสนะคะคณะเราก็มีเหมือนกันเนาะเป็นคณะสังคมสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะก็มีเหมือนกันสาขาเรานะคะก็จัดให้น้องๆรัฐประศาสนศาสตร์ภาคปกนะคะคือเราอยู่ภาคปกเราก็จัดให้น้องภาคปกนะคะเป็นสายรหัสเรานั่นเองก็ได้ทำการใบ้น้องไปแล้วนะคะว่าพี่คือใครแล้วน้องก็รู้แล้วว่าพี่คือเรานะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดของให้น้องรหัสกันนะคะก็ถ้าใครที่มีน้องรหัสหรือว่ารับน้องนะคะสามารถเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะคือเราไปถามน้องมาว่าชอบสีอะไรนะคะน้องก็บอกว่าชอบสีม่วงเราก็เลยแบบว่าซื้อทุกอย่างที่เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็เอามาจัดให้มันน่ารักนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา unbox กันก่อนว่าเราซื้ออะไรให้น้องบ้าง อย่างแรกนะคะจะเป็นถุงนะคะถุงอันนี้ซื้อจากโมชิโมชินะคะเราเห็นว่าลายมันน่ารักมากแล้วสีมันก็น่ารักมากเป็นม่วงพาสเทลที่ถูกต้องแล้วคือใหญ่ใบใหญ่มากเลยนะเนี่ยใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะใหญ่มากเลยนะอ่ะอันนี้คือแอบซื้อมา เอามาใช้ที่หอนะคะนี่ไม่ใช่ของน้องก็คือเป็นที่ใส่แขวนแปรงนะคะก็ ช่วยป้องกันฝุ่นอะไรแบบนี้อันนี้นะคะ หอเก่าเราก็ใช้นะคะทุกคนแล้วคือใช้ดีมากแต่ไม่ใช่ของอันนี้หรอกอันนี้เราลองซื้อมาใช้ก็อาจจะใช้ดีเหมือนกันต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็น ปากกานะคะปากกาน้องหมีคือเราคิดว่าอยู่มหาลัยก็ยังต้องใช้ปากกาจดนู่นจดนี่อยู่นะคะอย่างเช่นแบบว่าตอนสอบอะไรเงี้ยต้องเขียนด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็น น้องหมีม่วงนะคะซื้อมาให้น้องแขวนกระเป๋านะคะคือเด็กมหาลัยอาจจะขาดไม่ได้เลยนะพวกพวงกุญแจอันนี้คือเห็นซาริโอเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพวก art toy นะคะทุกคนที่แบบว่าแขวนกระเป๋าเยอะแยะลาบูบูหรือว่า Baby Three ค่ะ Baby ก็คือเยอะมากแต่คือพี่มีตังค์ซื้อแค่นี้หนูเอาไปก่อนเนาะสีม่วงไงก็ตรงคอนเซปต์อยู่นะสีม่วงคือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้โมชิโมชิ ตุ๊กตาคือน่ารักเยอะมากแล้วคือของก็น่ารักเยอะมากนะทุกคนแล้วคือของราคาถูกมาก คือราคานักเรียนเข้าถึงได้ อันนี้จะเป็นยางมัดผมนะคะ คือน้องค่ะเราเป็นคนผมยาวก็เลยแบบต้องมียางมัดผมอะต้องมี เพราะว่าน่าจะได้ใช้แน่ๆนะคะ เป็นของที่มีประโยชน์มากๆ อันนี้ก็จะเป็นของใช้ที่เราให้น้องนะคะโอเคต่อไปนะคะ เรามาของกินกันบ้างดีกว่า คือสายรหัสเราเน้นของกินนะคะ เราคิดว่าของกินมันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่นะ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไกลค่ะทุกคน เซเว่นก็มีของสีม่วง สาหร่ายอันนี้อร่อยมาก คือชอบ texture ของเขาที่มันมีแบบเม็ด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 เราเคี้ยวไปมันจะกรุบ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 อะทุกคน เป็น ปาร์ตี้ คือเขาไม่ได้จ่ายหรอก แต่คือมันเป็นซองสีม่วง คือมันตรงธีมก็เลยซื้อมา Jelly People คืออันเนี้ยเราชอบกินมาก เราไม่รู้นะว่าน้องเคยกินไหม เราก็อยากให้น้องลอง อันเนี้ยอร่อยมาก เป็นขนมเหมือนกัน เป็นเยลลี่นะคะ คือไม่ต้องสืบนะว่าชอบอะไร ชอบเยลลี่ค่ะ คือพี่รหัสชอบเยลลี่ โอเคมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดของกันดีกว่า เดี๋ยวเราต้องตัดป้ายราคาออกกันนะคะ แรกอาจจะซื้อเลมาเพราะว่าเลมันถุงใหญ่แต่มันไม่มีสีม่วงเราก็เลยแบบโอเคงั้นไม่เป็นไร I don't care งั้นก็เอาขนมอันอื่นได้จากจะมีพวกขนมแล้วก็ของน่ารักน่ารักนะคะ เราก็ยังจะมีหนังสือนะคะ ที่ส่งต่อให้น้องแล้วก็ไฟนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน เราจะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะคือผลงานของเรา คือไม่รู้ว่าลายมือเราแย่ไหม แต่คือเป็นคนที่เขียนไม่ค่อยสวยจริงๆนะ นี่เลย คือเราคิดว่าเราจะใช้เป็น Post-it สีเหลืองดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะเด่นกว่า แล้วเราก็จะเขียนคำอวยพรแปะของทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำอวยพรแรกนะคะ ที่เราให้น้อง เดี๋ยวเราก็จะนั่งเขียนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเตรียมของให้น้องนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขียนคำอวยพรแปะพวกขนมไปแล้วนะคะ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะคะข้างนอกฝนตกตอนนี้คือบางเขนแบบชุ่มฉ่ำมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในกิจกรรมสายรหัสแล้วนะคะ
มีอะไรแบบอยากบอกน้องรหัสก่อนเริ่มงานไหม
วันนี้ก็เพื่อนเรา
ขอพี่ดีมหน่อยครับพี่ดีม ขอพี่ดีม เห็นน้องรหัสตัวเองหรือยัง เราก็ตายไปด้วย
เดี๋ยวระหว่างงานเราจะมีการถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพกันตลอดกิจกรรมนะคะที่ต้องขออนุญาตแบบพรบด้วย PDPA นะคะในใครไม่สามารถที่ไม่สามารถถ่ายรูปได้บ้างบอกได้นะเผื่อติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้
เอาดีๆอยากเห็นน้องรหัสตัวเองไหม เราจะ
ที่จะได้แบบป้องกันไว้ก่อนเราจะได้แบบไม่มี
โอ้
พี่ชื่อ
โอ้ยหมื่นหมื่นหมื่น อีกสามคนไหม โอ้ แหม
เป็นพี่พูดว่า ให้ โพงมีกระรอกสองตัว น้องก็ต้องหาเพื่อนเพิ่มให้เป็นสองคน ถ้าพี่พูดว่าให้มีโพรงกระรอกสามตัว น้องก็ต้องมีสามคน
มีโพรงเข้าไปในโพรงนะครับ
กระรอกกระรอกจะเพิ่งเข้าโพรงกระรอกเข้ามาก่อน โอเค พี่จะเริ่มแล้วนะ สองตัวเร็วๆครับเร็วๆ5 4 3 2 1มีคนใครได้ใครมีโพรงอะไรลงนั่งลงนั่งลง สองตัวนั่งลงสองตัวนั่งลง
เด็กเด็กเด็กเอกมาดามสายสายเอกสายสายสายเอกมาดามสันสันเอกสันสันสันเอกมาดามเด้งเด้งอีกเด้งเด้งเด้งอีกมาดามจิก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 มาดามสายสายเอกสายสายสายเอกมาดามสันสันเอกสันสันสันเอกมาดามเด้งเด้งอีกเด้งเด้งเด้งอีกขอบคุณค่ะ
น้องเนี่ยเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิ ภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมง6 โมงเย็นนะคะคือเสียงเป็นอย่างนี้คือ จะป่วยนะคะรับน้องเสร็จให้ของน้องถ่ายรูปอะไรแบบนี้เก็บของนะรอตะไลคือตะไลก็รอนานมากเด็กมก.นี่น่าจะรู้เลยว่าฝนตกน้ำท่วมตะไลคือช้ามากๆนะคะแล้วก็คือแบบคนรอตะไลเยอะมาก ก็กลับมาช้านิดหนึ่งแต่ก็ถือว่ายังไม่มืดนะ ก็วันนี้นะคะ เราเจอพี่รหัสของตัวเองด้วยนะคะพี่รหัสให้ของมา เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมทุกคนนะคะเราต้องขอโทษด้วยนะที่ตอนทำกิจกรรมอะเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราได้รับหน้าที่เป็นพี่สันทนาการนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรสันทนาการด้วยนะคะก็เลยไม่มีโอกาสไม่มีเวลาได้จับมือถือมาถ่ายเลยแล้วที่ถ่ายไปให้เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะเอาไว้ให้ดูว่ามันประมาณนี้นะมีการรับน้องประมาณนี้มีเล่นเกมประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันดีกว่า
อันนี้จะเป็นยางมัดผมนะคะเราอยากได้สีม่วงแล้วก็สีชมพู คือเราแบบชอบมากชอบอะไรแบบนี้มากใครซื้อมาให้ใครซื้อมาจีบนี่คือชอบมากขนม เรากินอ้า ตายแล้วคือวันนี้ดวงดีมากทุกคนตายแล้ว ดวงดีมากไม่น่าดังจังคือดวงดีเกินอ่ะมันต้องแกะไอ้นี่เนาะพลาสติกใสๆออกแล้วคือใช้งานได้จริงนะคะอันเนี้ยดวงดีเกิน เราน่าจะได้อันไหนนี่ เราได้อันนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนน้องจะเป็นกระจกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรเราจะได้ลายไหนมันมีทั้งหมด12 ลายนะคะ12 แบบเราอยากได้สีม่วงอ่ะแบบหรือไม่ก็อันที่แบบว่าเนี่ยทุกคนเป็นแบบว่าปิกนิกหรือว่าทำสวนอะไรอย่างงี้ก็ได้น่ารักมากสีสดใสจะได้ไหมอ่ะจะได้ไหมอ่ะฉันมันเห็นเหมือนสีชมพูเลยพูดไม่คิดว่ามัน คือ ของเซเว่นมันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอเอาจริงดินี่เราได้น้องคนนี้แล้วคือมันเป็นสีม่วง
ก็วันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะก็ถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับมหาลัยนะคะสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะคะถ้าเมนต์ไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะคะแล้วก็ถ่ายให้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะใครอยากติดตามชีวิตมหาลัยนะคะสามารถไปกดติดตาม IG ได้เลยนะเราก็จะลง IG อยู่ตลอดว่าเราทำอะไรชีวิตมหาลัยมันเป็นยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไงนะคะก็บ๊ายบายค่ะ